สวัสดีครับทุกคน ผมโนจากช่องโท Channel นะครับ วันนี้มีอีเวนต์จี้เครื่องรางเลหลังเข้ามานะครับ ก็มีนะครับหมวกกำแพงเหล็กกับดัก spy แล้วก็หมีราชาโจรสลัดนะครับ ไปเดี๋ยวเราไปดูวิธีการตามหากันนะ วิธีการตามหานะครับก็ตามหา วัตถุดิบอัญเชิญ A นะครับห้าชิ้น แล้วก็สมุดอัญเชิญลุงนะครับ S นะสามชิ้นก็จะแลกได้เลยนะครับ ถ้าเราอยากได้หมวกกำแพงเหล็กก็แลกหมวกกำแพงเหล็กนะ ถ้าอยากได้กับดัก spy ก็แลกกับดัก spy นะครับ ส่วนหมีราชาโจรสลัดนี่ ก็นะครับ ก็หาสมุดอัญเชิญสีทองนะครับ A บวกอ่าสี่ชิ้นนะครับ ก็จะแลกได้นะครับ หมีเนอร์ก็สี่ชิ้นนะ ส่วน แกนแม่เหล็กคริสตัลเนี่ย ก็ หานะครับสมุดอัญเชิญสีเงินเท่าไหร่เนี่ยห้าชิ้นนะครับ ก็จะแลกได้ แล้วก็มี วัตถุดิบเปลี่ยนเปลี่ยนหมวกนะครับให้เป็นหมวก Black Edition นะครับ ก็น่าจะ น่าจะนะน่าจะ อ๋อในแพ็คแพ็คสุดคุ้มหรือสุ่มเจอใน ตัวสุ่มจี้เครื่องรางพรีเมียมนะครับ อ๋ออีเวนเล่นก็มีนะครับ triple ก็มีวัตถุดิบได้ลุ้นวัตถุดิบอยู่นะ ไปเดี๋ยวเราไปสุ่มเลยนะครับ ไอ ดี เนี่ยเป็น ไอ ดี รองของผมนะ คือตอนอีเวนต์มันมาผม ไม่ปิด <laughs> ลักจี้เลยนะ เดี๋ยวผมจะมา มาหาเลหลังวันนี้แล้วกัน ดูซิว่ามันจะได้สักจี้ไหม มีเพชร สี่พันห้าร้อย นะครับ ก็ไม่รู้ว่าจะได้อะไร ตอบแทนบ้างหรือเปล่านะ ตอนนี้เปิดของดองไปก่อนนะครับ เอ้ย วัตถุดิบอัญเชิญ A มาละ ผมว่าวัตถุดิบอัญเชิญ A เนี่ยนะจะออกง่ายสุดแล้วล่ะ ยัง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  ขอ S สักอันได้ไหมไม้ชื่นใจหน่อยได้ไหม S น่ะ A บวกไม่ต้องนะครับ ผมว่ามันน่าจะเปิดไม่ได้หรอก แต่ก็เปิดไปเถอะ <laughs> เผื่อมันได้นะ โอ้โห เปิดไปเลย เปิดให้หมด เปิดให้หมด โอ้โห หมดแล้วมั้ง หมดแล้วนะครับ เอ้ย ยี่สิบเก้าบาทได้ A ถึง S นะ เส้นดีไหมเนี่ย เออ จะเพิ่งเส้นมันเลย คือมันเป็น ไอ ดี รองไง ไม่ใช่ ไอ ดี หลักนะ ถ้าเป็น ไอ ดี หลักอาจจะเส้นก็ได้นะ ยี่สิบเก้าบาท เผื่อมันจะอวยไง อื้อหือ เปิดของดองได้ A มาชิ้นหนึ่งนะ มา เริ่มสุ่มแล้วนะ ไป ลุยกัน ปึกเข้าไป ห้าสิบเพชรแรกยังเงียบนะครับ มาไหมไม่มาเลยจ้า โอ้โห ปึ๊กเข้าไป เออ ได้ A บวกมาแล้ว อย่างน้อยก็มีราชาแล้วกัน มีราชาจนสลัดอ่ะ อือหือ มาไหมไม่มาไม่มาเอ้ยสามร้อยแล้วนะสามร้อยเพชรผ่านไปนี่ ได้ A บวกมาเดียวอ่ะโอ้ยได้วัตถุดิบ A มา ปึ๊กเข้าไปโอ้ยแสงมาอยู่แต่ว่า ไม่ได้อะไรเลย อือหือ เปิดในลัคกี้กันนะ อืม <laughs> เหมือนจะ เหมือนจะยากไหมเนี่ยอีเวนต์เนี่ยเออ ไปย้ายที่สุ่มนะครับย้ายที่สุ่ม เหมือนจะมีรวมด้วยนะ อ๋อใช้วัตถุดิบอัญเชิญ A นะครับ สองชิ้นรวมกันนะ เดี๋ยวค่อยรวมครับเดี๋ยวค่อยรวมไป เราไปสุ่มต่อ มาลูกอึ๊บโอ้โหแสงมาอุตส่าห์ได้ลุ้นแล้วนะอือหืออ่ะ A มา โอ้โห มาไหมโอ้ยยากอยู่นะ <laughs> นี่ หมดไปจะพันหนึ่งแล้วยังไม่เห็นเอสเลยนะ โอ้เอมา อือ เฮ้ยอวยไกลนะลูกเฮ้ยไม่ใช่ดิอวยดีลองผมหน่อย โอ้โห พันหนึ่งผ่านไปนะ โอ้พันหนึ่งผ่านไป เฮ้ยสีฟ้ามา สีฟ้ามานี่ แลกอ่าแกนแม่เหล็กคริสตัลได้ใช่ปะโอ้โห เฮ้ยเดี๋ยว เออไอ้บวกสองอันละ ขาดอีกสองอันใช่ไหมเนี่ยโอ้โห สองอันสองหักมีโอกาสอยู่นะมีโอกาสอยู่เพชรต้องเหลืออีกสามพันนะครับมาเอ้ยเอสมาแล้วเว้ย เอาเว้ยเอาเว้ยหมวกป้องกันหมวกป้องกัน อย่างน้อยก็หมวกป้องกันก่อนนะครับโอ้ย คะแนน lucky คะแนน lucky เต็ม อือ เฮ้ย อย่างเงียบลูกอย่างเงียบเอ้ยมาหน่อย แม่ เงียบไทเหลา คะแนนลัคกี้ดียังไม่ได้อะไรเลยนะ แม้แต่ เอ ธรรมดาไม่ออกเลย โอ้โห ไปไปต่อ ต้องได้แล้วสักชิ้นบ้างแหละ มันต้องมีอะไรตอบแทนแล้วบ้างแหละเออมาเยอะมาเยอะ อย่างน้อยก็ไปรวม โอ้โหเต็มกันเหรอ เอ็บวกลูกโอ้ย อืม เฮ้ยอย่างเงียบอย่างเงียบโอ้ยเงียบกิ๊บ มาลูกโอ้ยไม่ออกเลย เฮ้ยทำไมอยู่ดีมันก็หายไป อือ อึ๊บอืม อึ๊บ เดี๋ยวเปิดแนลักกี้ก่อน หมดไปเท่าไหร่เนี่ยสองพันนะครับสองพัน เดี๋ยวไปดู สภาพศพสองพันนะ เอ้าได้บวกมาเอ้ยไกลละไกลละไกลละเกือบจะได้มีโจรละโอ้โหกล่องบิน S ทำไมไม่เป็น จี เอส ไปเลยขายมันขายมัน ไปเดี๋ยวเราไป ไปดูสภาพศพ สองพัน หน่อยนะ สองพัน เราก็ได้นะครับได้ A นี่อัญเชิญ A เนี่ย เจ็ดอันนะ ได้ เอ่อ S มาหนึ่งนะครับได้ S มาหนึ่ง A บวก ได้มาอีกสามนะก็ใกล้ละใกล้จะได้หมีแล้ว ส่วนหมีเนอร์มีแล้วนะครับดูดมีแล้ว เออเหลือเหลือหมีโจรนี่แหละไป เราย้ายที่สุ่มหน่อยย้ายที่สุ่มหน่อย ไป มาลุกมาลุกมาเอ้ยแสงมาแสงมา ปึ๊กก็ไปโอ้ยโอ้ยแสงอุตส่าห์มาเด้ ปึ๊กโอ้ย คือแสงมาได้ลุ้นหมดนะตอนนี้ มาเออเอสมาอันที่สองแล้วเว้ยโอ้ยเยี่ยมไปเลยเอ้ยได้ลุ้นได้ลุ้นได้ลุ้นหมีได้ลุ้นได้ลุ้นหมวกด้วย จะเอาหมวก อ่าป้องกันนะครับจะเอาหมวกป้องกันก่อนนะเพราะ ไอดีเนี่ยมันไม่มีหมวกป้องกันนะครับ โอ้โห เดี๋ยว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  อีกสองพันอีกสองมาลูกเออตอนนี้ครบไปแล้วหมีครบแล้วนะเอาเลยเอาเลยเหลือหมวก S อีกอันหนึ่ง S อีกอันหนึ่ง S อีกอันหนึ่งอื้อหือ ปึ๊กโอ้ยไม่ปึ๊กนะ อืมไม่มีแสงไม่ได้ลุ้นเลยนะ เฮ้ย เฮ้ยอย่างเงียบอย่างเงียบลูกอย่างเงียบโอ้ยแสงหาย เบรกก่อนไหม เบรกก่อนเบรกก่อนเปิดคะแนนลัคกี้ก่อน ไม่แน่หรอกเผื่อมาในคะแนนลัคกี้เลยอู้เอมาจ้า อือแม่ S เลยไหมลูก S เลยโอ้ย อีกพันหกเราจะได้ S ไหมเนี่ย ขอให้ได้ทีเถอะ เนาะ อีกหนึ่งอันอีกหนึ่งอันผมว่าใครมีเพชรห้าพันน่ะได้ลุ้นเลยนะอีเวนต์เนี่ยเออ มา แสงไม่มานะครับ แสงไม่มาอีกโอ้แสงไม่มาคือไม่ได้ลุ้นเลยไม่ได้ลุ้นพวก A บวกเลยหรือไม่ก็ S เลย เฮ้ย มาโอ้ย ได้สีฟ้ามาโอ้น่าจะได้หลายที่อยู่นะ ปึ๊กโอ้ย S ลูกโอ้ยไม่ S อีก เฮ้ยอะไรวะเนี่ยสีฟ้านะ S ลูกโอ้ย ย้ายย้ายที่สุ่มดีกว่า เหลืออยู่พันสอง ไปไปไปย้ายตรงนี้มั่ง มาลูกโอ้ยกระทาไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่แม่ อืม โอ้ยแสงหายแสงหาย เอมันเริ่มมาแล้ว เอ้ย เอสอะเอไม่ต้องปึ๊กโอ้ยทำไมได้ไม้เบสบอล ปึ๊กโอ้ยแสงคือแสงมาได้ลุ้นเลยนะ โอ้แสงไม่มาก็ไม่ได้ลุ้นละ เฮ้ย ปึ๊กโอ้ย ปึ๊กโอ้กระต่ายอีกแล้ว อืม ทีนึงอีกทีนึงเดี๋ยวไปเปิดคะแนนลัคกี้นะ เอสลูกโอ้ยไม่เอส แม่ ได้ไหมเนี่ยเอสอีกอันนึงเนี่ย โอ้ยเต็มอีก อืม โอ้โห เงียบกริบเลยเด้ โอ้ยได้เอมาก็ยังดีก็ยังดี เดี๋ยวไปขายก่อนนะ เออขายก่อนขายก่อน เจ็ดร้อย หกสิบสุดท้ายนะครับ มา S ลูก S ก็ S หน่อยเอ้ยเงียบกริบ เจ็ดร้อยสุดท้ายแล้วนะ S ลูกโอ้ยไม่ S มาโอ้ยดูมันให้มา เกือกม้าอะไรวะเนี่ย A นะครับ A S ลูกโอ้โหหมูอีกโอ้โหมันได้ลุ้นแล้วนะแสงขึ้นเนี่ย มาไม่มาอีก เหลือสี่ร้อยสุดท้ายละ S ลูกโอ้ยขอเถอะอันสุดท้ายแล้วเนี่ยอย่ายากเลยอึ๊บโอ้โห A มา โอ้ย เบรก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  เดี๋ยวเดี๋ยวเบิร์แนนลักกี้ก่อน โอ้โห น่าเสียดายจริงๆเลย ย้ายละไปย้ายที่ตุ่ม ย้ายมาตรงนี้ย้ายมาตรงนี้ ปั๊บ มา อีกสี่ครั้งท้าย S ลูกโอ้ย S ไม่มาโอ้ยอะไรวะเนี่ย ขอเถอะอึ๊บโอ้ย ครั้งท้ายละ ถ้า S ไม่มาคือเอ้ยแสงแสงมาแสงมาได้ลุ้นละได้ลุ้นละ มาลูกโอ้ยไม้เบสบอล อืมจริงๆเลย มันขาดแค่อันเดียวนะ โอ้โห ไปดูนี่ก่อนนะ ไปดู <laughs> สภาพ สี่พัน แล้วกัน สี่พันห้าร้อย ดีเนาะ เออ แลกถ้าแลกจะหายไปนะใครอยากได้มีเนอร์ก็แลกมีเนอร์นะครับถ้าใครมีนาเดียเนี่ยเอา เอามีโจรสลัดไปก็ได้นะ เออ เออผมเอามีโจรแล้วกันเพราะว่าผมไม่มี ปั๊บเข้าไป โอ้ยขาด S แค่อันเดียวอ่ะน่าเสียดายมากๆอันนี้ก็ขาดอันนึง อืม เดี๋ยวค่อยไปเก็บรอบแล้วกันเดี๋ยวค่อยไปหาเพชรนะครับ เอ่อเดี๋ยว ผมจะ ไปรวมแล้วกัน เดี๋ยวไปขอไปอัพก่อนนะ มาเดี๋ยวผมจะรวมให้ดูสองคู่นะครับดูซิว่ามันจะได้อะไรบ้างนะครับก็รองเท้าป้องกันนะที่ยังไม่มีนะครับ jetpack counter ถุงมือท่านนี่มีแล้ว อ๋อที่เหลือก็อืมเดี๋ยวไปพูดถึงมันมา ไปลุ้นกันรองเท้าป้องกันไป รองเท้าป้องกันลูกปึ๊กก็ไปโอ้โหสมุดอัญเชิญ แม่ มารองเท้าป้องกัน ปึ๊กโอ้โห โถเครื่องควบคุมเวลาอ่ะ ก็ประมาณนี้นะครับอีเวนต์นี้ใครที่ขาดอะไรก็ไปสุ่มเอานะหวังว่าทุกคนจะโชคดีกับอีเวนต์นี้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าไปแล้วบ๊ายบาย